สวยวันนี้ยายพินพามาถ่ายอันนี้ จันแผง
จันผาแผง
จันผาแผง ต้นหนึ่ง
ต้นในก็สวยอะ
ต้นในก็สวย ที่เจ้าของบอกราคาเป็นหมื่นกว่า แต่ใช้เวลาหลายปี20 ปีตั้ง10 ปีนะมั้งอย่างเงี้ย เป็น10 ปีป่ะกอขนาดเนี้ย
ได้
น่าจะ10 ปีนะได้ขนาดเนี้ย มันสวยมากเจ้าของเขาไม่ได้ตกแต่งนะ ปีนี้3-4 ปีได้เท่านี้ อีนี้กี่ปีเนี่ย นี่3 ปีเนาะ3-4 ปีเนี่ย ดูเนี่ยนี่ต้นเล็กเขา โอ้โหสวยจริงๆในขนาดต้นเล็กนะเนี่ยนี่ก็
นี่ต้นเล็ก
เพื่อนๆมีกันหรือยังเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆวันอาทิตย์สดใสเลยขยายพันธุ์มันจะมีดอกมีเม็ดเอามาเพาะจ้ะ นี่จันผาธรรมดา จันผาธรรมดาก็ใหญ่เบ้อเลอเบ้อล่าเลยเนี่ยของเขาเนี่ยแต่ไอ้จันผาแผงเนี่ยมันแพงกว่าจ้ะ อีนี้เขาก็บอกประมาณหลายพัน <laughs> เป็นหลักพันหลักหลายพัน เพราะว่านี่มันใช้เวลาหลายปีมากกว่าจะได้ขนาดเนี้ย
โตยาก
ฮะ
โตยาก
โตยากโตช้ามากช้ากว่า นี่ไงเจ้าของ ขายไหมเนี่ย
ขายไหมครับ
ขายไหม
ขาย
กี่บาท
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวยัง10 บาทอีนี้จันผาธรรมดานะเขามีเยอะอยู่จ้ะ เจ้าของเขาก็ขายอยู่นะ
ขายทุกต้น
ขายทุกต้นเนี่ย แต่อีกต้นเล็กเมื่อกี้นี้ก็สวยแต่นี่ต้นใหญ่ใหญ่มากเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหลักหมื่นจ้ะ ต้นใหญ่เขาก็ขายนะใครสนใจอ่ะ
ธรรมดาต้นนั้นนะเขาก็ขาย
ขายจ้ะ
เนี่ยนี่ก็จันผาแผงแต่ต้นนี้มันไม่ค่อย
อีนี้ต้นนี้ไม่ค่อยสวย
พี่ไม่ค่อยดูแลเนี่ย
น่าจะเอายอดขยายพันธุ์ได้นะ
ได้หักกิ่งไปปักได้
อ๋อ ขายพันธุ์ไหมเนี่ยถ้าเขาคนมาซื้อน่ะ
ที่เขาขายอยู่นะ
อ๋อเขามีคนลูกเขาขายอยู่จ้ะอยู่อีกที่หนึ่งอีนี่แม่เอามาเลี้ยงไว้ให้ลูกขายจ้ะ ที่ขยายพันธุ์ไม่น่าจะยาก ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะอยู่แถวบ้านยายพินยายพินจะพามาดูจ้ะ สวยมากสวยมากๆนี่บ้านญาติยายพินเองจ้ะ พันธุ์มันก็มีเนี่ยถ้าใครสนใจนะ แต่ถามว่าสวยไหมสวยมากจ้ะแต่ต้องใช้เวลาปลูกนะอีเนี้ยเขา ถ้าใครจะมาซื้อทำพันธุ์เขาก็ขายจ้ะ นี่จ้ะ บ้านป้าแกขายมะพร้าวขูดด้วยนะ ยายพินมาประจำวันนี้มาซื้อเคฟกินเคฟก็อร่อย ซื้อเคฟแฝนหน้ารถแล้วเห็นต้นไม้สวยๆเนี่ยต้นนี้เขาก็ขายเนี่ยอีนี้ก็สวย
ต้นระดับเนี้ยมีเยอะเลยอยู่บ้านหนูมีอีก
อ๋อระดับนี้มีเยอะจ้ะ
เนี่ยระดับเนี้ยมีเยอะ
ประมาณหลายพันหรือเป็นหมื่นอย่างเงี้ยน่า
ไม่ถึง
เหรอ
ไม่ถึงแม่ขายไม่ถึง
โอ้ยนี่ก็ขายไม่ถึงหมื่นราคาไม่ถึงหมื่นจ้ะ
ไม่ถึงหมื่นกิ่งเยอะอย่างเงี้ยมีหลายต้น
กิ่งเยอะกิ่งหลังบ้านมีอีกจ้ะ
ห้าหกต้น
สวยๆทั้งนั้นจะอยู่หลังบ้านเนี่ย
เอากี่อัน
เพื่อนๆยายพินที่มีสตังค์สนใจนะมาได้เลยเนี่ยจ้ะ
มีหมูสับฮอทดอกปูอัดแฮมก็มี
ยายพินมากินเคฟแล้วก็เลย
มี
อร่อย เคฟเขาอร่อย
ใบเตยฝอยทองโอเคจ้า
แต่บ้านยายพินไม่มีนะ เนี่ย บ้านป้าแกขายมะพร้าวขูดแล้วต้นไม้เยอะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ถึงบอกว่าอยู่บ้านก็หาตังค์ได้ ปลูกต้นไม้ก็ขายได้นะเนี่ยเงินล้วนๆเลยเนี่ย เนี่ยเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจเลยยายพินก็จะปลูกอยู่จ้ะ
แป๊บเดียวเมื่อกี้อาบน้ำไม่ทาแป้งเพิ่งพูดเรื่องจริงอาศัยอาบหลายรอบ
สวยมากเลย วิธีขยายพันธุ์ยายพินว่ามันไม่น่าจะยากนะเนี่ยเอาต้นพันธุ์แต่ว่าเวลาปลูกก็จะใช้เวลานานหน่อย เพื่อนๆดูนะอีนี้คงเป็นต้นแม่เนี่ยเขา ตัดไป ชำจนจะหมดเลยนะมันเป็นชั้นๆชั้นๆเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ย เขาขึ้นเป็นชั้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 นขึ้นมาจ้ะ สวยมากจ้ะ อันนี้ต้นแม่เลย ถ้าพูดว่าเราเอาไปเลี้ยงดีๆกระถางสวยๆมันก็จะสวยกันนี่จ้ะโอ้ยขาจะพินนั่งแล้วลุกไม่ได้นะเนี่ย ยายพินพาดูบอลมาหลายวันแล้ววันนี้ก็พามาดูจันผามั่งเนาะวันอาทิตย์สดใสเลย แสงเงินแสงทองป้าแกชำแล้วใครมาซื้อแกก็ขายเนี่ยหนวดละสีอะไรต่ออะไรเนี่ยแกขายทุกอย่างจ้ะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแถว เส้นถนนลพบุรีสิงห์บุรีนะแวะเข้ามาได้เลยจ้ะเนี่ย ต้นนี้สวยมากเลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นของจริงแวะมาเที่ยวได้เลยนะทักมาหายายพินเลยนะ อันนี้ต้นธรณีสารเอาไว้ทำยา ป้าแกขุดมะพร้าวขายแกอยู่ว่างๆแกไม่รู้จะทำอะไรแกก็ขยายพันธุ์ต้นไม้แล้วแกก็ขายด้วยจ้ะต้นเล็กๆก็มีนะ เยอะเลย ต้นเล็กก็สวย ต้องใช้พื้นที่ เดี๋ยวยายพินจะมาสั่งไปเหมือนกันแหละจันผาจะไปปลูกที่บ้านที่นายายพิน อันนี้โชคเก้าชั้นอย่างสวยเลย สวยมากเนี่ย อันนี้ก็ขายนะเนี่ยหนวดฤาษีอะไรเนี่ยป้าก็ทำแกแฝนใครอยากได้ไป ไอ้เนี่ยไปปลูกไปขยายพันธุ์นะแต่ไปทำพันธุ์แบบว่า เริ่มต้นปลูกอะแล้วก็ขายเนี่ยสนใจมาหาป้าแกได้แต่พ่อป้าแกขายไม่แพงเลยนะ ยายพินก็จะมาเอาไปเหมือนกันแหละ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ